กรณีนี้ต้องขอบคุณบิ๊กเกรียนก่อนเพราะบิ๊กเกรียนเป็นคนเอามาโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมฮะจริงๆต้นเรื่องมันมาจากเพจของศูนย์สอบธรรมศาสตร์เดี๋ยวเปิดเพจขึ้นมาก่อนเลยก็ได้มันเป็นข้อมูลบอกว่ามีพันตำรวจเอกท่านหนึ่งเขามาสอบเป็นลักษณะก็คือเพื่อจะเป็นตุลาการชั้นต้นใช่ไหม
ค่ะ
ประจำศาลปกครองชั้นต้นปรากฏว่าการจัดสอบเนี้ยเกิดขึ้นก็คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะแล้วเนี่ยเพจของศูนย์ธรรมศาสตร์เขามีการลงเอาไว้บอกว่ารู้ว่าใหญ่แต่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาสอบแล้วบอกว่าพกโพยเข้ามาภายในห้องสอบพอโดนกรรมการคุมสอบจับจะมาฟ้องกรรมการว่าทำร้ายร่างกายอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
แล้วถูกระบุว่าโพสต์นี้ลบไปภายในหลังต่อมาถูกไหม
ค่ะ
เปิดโพสต์ของบิ๊กเกรียนขึ้นมาหน่อยฮะบิ๊กเกรียนเขาแคปเอาไว้ได้ทันแล้วเขาก็มีหลักฐานเพิ่มเติมบิ๊กเกรียนบอกขาดสำนึกพันตำรวจเอกเข้าไม่ถึงแก่น จริยธรรมและธรรมาภิบาลยังไปแจ้งความว่าถูกกรรมการห้องสอบทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการลงโพสต์เอาไว้ของศูนย์สอบธรรมศาสตร์ที่เป็นต้นเรื่อง
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งซ้ายมือคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอันนั้นคือบัตรประจำตัวห้องสอบเดี๋ยวเปิดบัตรประจำตัวห้องสอบขึ้นมาเต็มจอหน่อยได้ไหม
อืม
ที่มันจะเห็นว่าตำแหน่งของผู้สมัครสอบคือพันตำรวจเอก
ค่ะ
หมายความว่ายศท่านคือเป็นตำรวจ
อืม
และถ้าเทียบเท่ากับผู้บังคับบัญชาคือเป็นระดับแบบผู้กำกับอะ
อืม
ตามรายงานคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามีการซ่อนโพยเข้าไปในห้องสอบแล้วตอนจังหวะสอบผู้คุมสอบเขาไปจับได้พอจับได้เสร็จปุ๊บเขาก็เลยไปยึดไอ้ข้อสอบนี้ขึ้นมาแล้วตรวจสอบคือหลักฐานมันเห็นชัด
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะฟังผมต่อไปผมว่าดูคลิปก่อนดีกว่ากรรมการห้องสอบเขาอัดคลิปเอาไว้ความยาวประมาณสักสองนาที ตำรวจท่านนี้พันตำรวจเอกกำลังเขียนอยู่ไอ้จังหวะเขียนก็เหมือนทั่วๆไปเพราะคนสอบเยอะมากคุณผู้ชมฮะแต่มันมีจังหวะหนึ่งเดี๋ยวเปิดเต็มจอเลยก็ได้ฮะจะเห็นว่าตัวของกรรมการเขาเดินไปดูจากด้านหลังแล้ววนไปด้านหน้าแล้วกระชากข้อสอบขึ้นมาเลยเอาดูคลิปต่อนนี้เลยฮะ
ขอตรวจ ขอตรวจหน่อย อันนี้อะไร
อ่าอันนี้ อันนี้นำเข้าไม่ได้ อืม
ยึดติดกันมาได้
มาจากไหน อันเนี้ยมีมี มีรอยแม็กเพิ่ม อ่าก็มีแม็กนะ มีรอยแม็กเพิ่มเข้ามา
ต้องระงับการทำข้อสอบก่อน
ต้องยุติแล้วค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไป
เราเชิญด้านนอก
เขียนคำชี้แจง
คุณผู้ชมมา คือคลิปมันก็เห็นชัดถูกไหม
ค่ะ
วันนี้ล่าสุดเราพยายามจะสอบถามว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นเราเดินทางไปที่สนามสอบแห่งนี้แต่เห็นบอกว่าทางสนามสอบเขายังไม่ขอชี้แจงเนื่องจากว่าเขาระบุว่าสนามสอบเพียงแค่สถานที่เท่านั้นในการที่จะเข้ามาสอบแต่คนที่เป็นเจ้าภาพจริงๆคือทางฝั่งของศาลทางตุลาการแล้วการสอบครั้งนี้เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายใช่ไหมเป็นการสอบอะไรฮะ
ค่ะ อืม เกิดขึ้นวันเสาร์นะคะ สิบห้า มีนาคมตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเวลาประมาณบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นเป็นการทดสอบความรู้เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการตุลาการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภายในวงเล็บก็คือเป็นครั้งที่สอง
และบอกว่าตำแหน่งคือผู้ช่วยผู้พิพากษาเป็นข้าราชการตุลาการ
ค่ะ อืม
แสดงว่าเมื่อคุณสอบได้ถ้าจะสอบติดจริงๆคุณจะไปเป็นคนที่พิพากษาความผิด
อืม
ความถูกของคนใช่ไหม
ใช่
คำถามที่เกิดขึ้นถ้าพกโพยเข้าไปในห้องสอบเดี๋ยวเปิดคลิปเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะ
อืม
ถ้าพกโพยเข้าห้องสอบจริงๆแล้วเกิดสอบติดจับไม่ได้คำถามที่เกิดขึ้นคือ คุณจะไปเป็นผู้พิพากษาที่ถูกต้องและคงเขาใช้คำว่าอะไรนะธรรมาภิบาลและจริยธรรมของผู้พิพากษาได้ใช่หรือไม่
อืม ค่ะ
แต่อย่างนี้อย่างนั้นนะคนที่ไปสอบก็ถูกระบุว่าตัวเองคือพันตำรวจเอก
ค่ะ
ก็เป็นผู้รักษากฎหมาย จริงๆเราไปตรวจสอบประวัติท่านก็เป็นผู้กำกับมาหลายสถานี
อืม
ท่านทำหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาหลายหน่วยงานปัจจุบันก็ยังคงทำหน้าที่นี้อยู่ เพื่อความเป็นธรรมดูช่องแปดนะฮะเดี๋ยวเปิดคลิปขึ้นมาเต็มจอพร้อมกับคำชี้แจงของท่านหน่อยวันนี้เรามีโอกาสติดต่อหาพันตำรวจเอกท่านนี้ท่านชี้แจงเป็นข้อๆระบุว่ายังไงบ้างฮะ
คือเราก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวพันตำรวจเอกรายนี้บอกมาเลยว่าผมไม่ได้เป็นชายชั่วร้ายแบบนี้หรอกผมเรียนจบปริญญามาประมาณ เจ็ดถึงแปด ใบ หน้าต่อไปก็คือความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อวานที่ผมไปสอบพอดีว่ากางเกงที่ใส่ไปกรรมการบอกว่าผิดระเบียบไม่ให้เข้าห้องสอบ จึงต้องไปซื้อกางเกงมาเปลี่ยนด้วยความที่เวลากระชั้นชิดทำให้เข้าห้องสอบช้าประมาณสิบนาที ตอนเข้าห้องสอบผมได้ปริ้นบัตรเข้าห้องสอบเป็นกระดาษ เอ สี่ พับสองทบซึ่งในกระดาษพับนั้นก็จะมีโน้ตที่ผมเขียนติดมาด้วยก่อนเข้าห้องสอบก็ให้เจ้าหน้าที่คุมสอบตรวจเช็คที่เสื้อและกางเกงหมดแล้วเพราะผมก็คิดว่าเอากระดาษโน้ตออกไปแล้ว ผมตั้งใจจะเอากระดาษแผ่นนั้นออกไปจากห้องสอบแล้วแต่กลัวผู้คุมสอบจะว่า ก็เลยเอาไปวางซ้อนไว้กับกระดาษคำถามตามที่เห็นและมีการเย็บติดกันกับกระดาษคำถามเพราะกลัวมันจะหลุดนี่คือเรื่องสัตย์จริงทั้งหมด ยอมรับว่ากระดาษดังกล่าวคือสิ่งที่ผมโน้ตเอาไว้เพื่อท่องจำผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาทำเรื่อง อาเฮียแบบนี้
เฮียแบบนี้ อืม
และถ้าผมทำจริงก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นแล้วผมเองก็รับไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่มาดึงมือจนเป็นแผลเลือดไหลโชก
ผมขออนุญาตกลับไปที่เพจหน้าที่สามหน่อยได้ไหมที่ท่านชี้แจงเอาไว้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะท่านบอกจบปริญญาตรีมา
ค่ะ
เจ็ดแปด ใบปัจจุบันบอกเลยนะพันตำรวจท่านนี้นอกจากเป็นตำรวจเป็นพันตำรวจเอกเป็นถึงด็อกเตอร์ด้วย
ค่ะ
คำชี้แจงหน้านี้มีความสำคัญคุณผู้ชมเห็นซ้ายมือใช่ไหมเราพยายามจะถามท่านว่าจริงๆแล้วเอาเข้าไปจงใจหรือเปล่าท่านบอกท่านไม่ได้จงใจแต่จริงๆเดี๋ยวซ้ายมือผมขออนุญาตเปิดไอ้บัตรที่มันถูกฉีกหน่อยได้ไหมบัตรประจำตัวผู้เข้าห้องสอบอ่ะท่านชี้แจงบอกว่าณขณะนั้นไอ้กระดาษโน้ตที่ท่านบอกว่าไม่ใช่โพยเนี่ยมันเป็นกระดาษโน้ตสำหรับการจดเพื่อจะเลคเชอร์เวลาอ่านหนังสือจะไปสอบแล้วปรากฏมันติดกับไอ้บัตรซ้ายมือเนี่ยมันซ้อนกันอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
พอซ้อนกันเสร็จปุ๊บท่านบอกว่าท่านลืมเอาออก
อืม
ไปรู้ตัวอีกทีก็คือตอนนั่งทำข้อสอบแล้วตามคลิปเลยฮะตอนนั้นปุ๊บเขาจะต้องมีการเช็คว่าคนเข้าสอบถูกต้องไหม
ค่ะ
กรรมการก็จะเดินมาตรวจปรากฏกำลังจะหยิบไอ้บัตรนั้นขึ้นมาแต่บัตรนั้นมันดันมี ไม่ใช่โพยมันดันมีโน้ตอยู่ใช่ไหมเป็นเลคเชอร์ก็เลยเอาซ้อนไว้ไม่ใช่ซ่อนถูกปะ
ค่ะ
เปิดคลิปขึ้นมาเต็มจอฮะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะนึกภาพกันไม่ออกคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ใช่ไหมท่านบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆอ่ะผมใส่กางเกงผิดระเบียบ
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บเขาบอกให้ผมไปซื้อกางเกงผมวิ่งไปซื้อกางเกงหลังจากนั้นกลับมาที่ห้องสอบกรรมการบอกว่าอ่ะถูกแล้วพอถูกเสร็จผมดูนาฬิกาเข้าห้องสายไปสิบนาทีแล้วผมก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะสอบไม่ทันเพราะครั้งนี้ตั้งใจจะมาสอบปรากฏก็รีบเข้าไปห้องสอบเลยก็จังหวะนั้นก็รับไอ้พวกกระดาษคำตอบมาเนี่ยเราเห็นกระดาษหลายๆหน้ามีทั้งคำถามทั้งคำตอบ
อืม
คุณผู้ชมมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะเห็นปะมันจะมีการที่เขาบอกเหมือนแม็กเอาไว้อ่ะ
ค่ะ
เราก็ถามว่าแม็กหรือเปล่า
อืม
ท่านบอกท่านซ้อนเอาไว้กลัวมันจะหล่นก็เลยแม็ก แต่คำถามต่อมาคือและไอ้ที่มันติดมันติดหน้าตายังไงวันนี้คุณผู้ชมฮะมีโอกาสคุยกับท่านท่านบอกแบบนี้ท่านใส่สูทอย่างนี้นะท่านบอกว่าไอ้กระดาษเดี๋ยวเปิดไอ้ใบประจำตัวห้องสอบขึ้นมาอีกรอบนึงได้ไหมไอ้ที่ถูกฉีกอ่ะอันเนี้ย จะต้องมีคนเดินตรวจ
ค่ะ
พอจังหวะจะเดินตรวจก็เลยหยิบมันขึ้นมา
อืม
และมันพับอยู่แบบนี้ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตถูกไหมเสร็จปั๊บจังหวะที่ก่อนเจ้าหน้าที่จะมานะผมก็เลยเปิดดู เปิดแบบนี้มันก็จะเจอ บัตรประจำตัวลักษณะนี้
ค่ะ
เสร็จสับปุ๊บตกใจ
อืม
เปิดคลิปขึ้นมาหน่อย มันดันมีกระดาษอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่ข้างหลัง
อืม
ใช่ไหมแต่ท่านบอกท่านไม่ได้จงใจซ่อนนะไอ้กระดาษใบนี้เรียกว่า กระดาษผมเขียนมาว่าอะไรเนี่ยจดแนวข้อสอบ
ค่ะ
ไม่ใช่โพย
อืม
ต้องบอกแบบนั้นนะท่านบอกมันบังเอิญซ้อนกันแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมดูในคลิปดีๆมันมีการพับแบบนี้เลยคือพับสองทบแบบนี้หนึ่งแล้วก็แบบนี้สองใช่ไหม
อืม
ซึ่งถ้าเราบอกมันมีการพับย่ออีกเป็นรอบที่สามและเก็บไว้ในนี้
อืม
แต่รีบเพราะเข้าห้องสอบช้าแล้วก็เข้าไปพอถึงเสร็จก็เลยตกใจไม่กล้าบอกใครแล้วกลัวว่าเดี๋ยวออกไปจะเสียเวลาด้วยกลัวจะหาว่าเดี๋ยวทุจริตอีก
ค่ะ
สุดท้ายกรรมการเขาเดินมาแต่ต้องบอกกรรมการนี่คือเจ้าหน้าที่ตุลาการนะฮะแล้วเขาบอก
มีรอยแม็กเพิ่ม มีแม็ก
มันมีไอเนี้ยแม็กอะ
มีรอยแม็กเพิ่มขึ้นมา
ดันไปแม็ก ทับกับไอตัวกระดาษคำถามของเจ้าหน้าที่เขาไง
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมข้างหลังอะ
ข้อสอบ
อืม
ใช่
ผมว่าคนดูตัดสินเอาเองดีกว่า
เชิญ
ค่ะ
เราไม่ชี้นำว่าผิดหรือถูกแต่คำถามที่สังคมกำลังอยากจะถามคือถ้าท่านสอบติด แล้วไปเป็นตุลาการจริงๆจะรักษาความยุติธรรมและความเป็นธรรมได้หรือไม่ฟังเสียงการเปิดใจที่แรกฮะ
มีรอยแม็กเพิ่ม
เพื่อจะเปลี่ยนกางเกง นะเพื่อจะเปลี่ยนกางเกงพอเปลี่ยนกางเกงได้เสร็จระหว่างนั้นคงจะชุลมุนอ่ะนะที่บอกให้นะ
ครับ อือฮึ
พี่ ถือหนังสือถือเอกสารถือเสื้อคลุมวิ่งไปนะเสื้อคลุมเพราะตอนนั้นใส่ได้แล้วต้องถอดตัววิ่งต้องไปไปลองกางเกงไปซื้อกางเกง
อืม
แล้วก็กลับเข้ามาก็ผ่านการสแกน ทุกอย่างก็ให้เขาตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งที่เข้าห้องสอบช้าไปประมาณสิบนาที
อืม
สิบกว่านาทีก็เข้าไปหมดแล้วไปหาแถวก็ไม่เจอ
ครับ
เพราะว่า ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่แถวรู้ว่าโซนดี
ครับ
ก็ไป ในกระเป๋าเสื้อพี่ซึ่งเป็นเสื้อโค้ทเนี่ยบัตรสอบพี่ที่น้องเห็นมันฉีกขาดนะ
อืม อืม
มันเป็นกระดาษให้ทุกเขาเขาให้ไปปริ้นจาก ไฟล์มาเลยเป็นกระดาษ เอ สี่
อืม
ก็เลยพับสอง
อืม
พับสอง
อืม
ในพับเนี่ยมันมีกระดาษที่พี่โน้ตแล้วไม่ได้เอาใส่ไม่ได้ออกไปเนี่ยอยู่ในกระเป๋าแต่มันแนบติดกับบัตรนี้ไปด้วย
อืม
นี่คือเรื่องจริงๆเลยนะ
อืม
แต่พี่ระหว่างนั้นเนี่ยพี่ก็ถอดเสื้อเขาเช็คเลยพี่คิดพี่คิดว่าพี่เอาของออกหมดแล้ว มันอยู่แนบกับบัตรสอบพี่ซึ่งกระดาษพับ เอ สี่ เนี่ย
อืม
พี่ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรพี่ก็ให้เขาตรวจเรียบร้อยพี่ก็เข้าไปนะเข้าไป พี่ก็ไปนั่งทำสอบเพราะว่าพี่เขาเข้าไปช้าสิบนาทีนี่ถือว่า
อืม
เสียหายไปเยอะนะ
อืม
แต่พี่ยังอยู่ในวิสัย พี่ก็เลยดูนาฬิกาเอาเพราะไม่ได้นาฬิกาไม่ได้พกพี่ก็นั่งรีบเขียนสมุด หมายเลขสมุด ตามสมุดสอบสี่เล่มนะเวลาประมาณผ่านไปสามสิบหรือสี่ห้านาทีเนี่ย
อืม
เขาจะมาตรวจบัตรเขาจะมาตรวจบัตรสอบพี่ก็เลยมาควานหาก็ไปหยิบเอาในกระเป๋าเนี่ยพี่ก็ตกใจเหมือนกันในบัตรพี่ของพี่มันมีกระดาษที่พี่แนบพับใส่ตอนที่พี่วิ่งไปเปลี่ยนกางเกงเข้าออกน่ะ ติดมาด้วยชุดหนึ่งแต่พี่คิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นพี่ก็เลยว่าเฮ้ยจะทำไงดีวะหรือจะออกไปตอนนี้นี่พูดจากใจนะหรือว่าจะเอาไปให้กรรมการเลยหาว่ากูอะไรอีกเปล่าวะพี่ก็เลยเอากระเทียไปวางซ้อนไว้ข้างหลังกับ
อืม
ใบคำถามตามที่เห็น
อืม อืม
นี่คือเรื่องสัตย์จริงทั้งหมด ไม่มีอะไรนอกจากนี้
อืม
พอพี่พอเขาไปตรวจบัตรประมาณผ่านไปประมาณสิบนาทีเขาถึงวนกลับมาที่ผม
อืม
เพราะผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรนี่คือเรื่องจริงต่อความสัตย์จริงเลย เพิ่งมาเห็นตอนที่จะควักเอาบัตรออกมาให้เขาตรวจกระดาษเนี่ยพี่พอเห็นพี่ก็ตกใจหรือจะเอาไว้ให้กรรมการหรือจะขออนุญาตออกไป
อืม
มันก็จะมีปัญหา
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะจะว่าอย่างนี้อย่างนั้น
อืม
แล้วแต่คนจะมอง แต่เชื่อว่าคนดูน่าจะรู้ว่าคืออะไร คุณผู้ชม ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์แล้วกันจริงๆมันมีหลากหลายเพจใช่ไหมทนายเดชาก็โพสต์ด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนขวามือเปิดโพสต์ทนายเดชาขึ้นมาหน่อยได้ไหมวันนี้ทนายเดชามีการพูดถึงเรื่องนี้ แกว่ายังไงบ้างฮะ
พันตำรวจเอกอยากเป็นผู้พิพากษาหรือตุลาการศาลปกครองแต่ดันไปทุจริตการสอบถูกจับได้คาหนังคาเขาค่ะ
ตัว เปิดดาวแปดแฉกต่อมาเลยฮะ ตัวของดาวแปดแฉกก็มีการโพสต์ถึงเรื่องนี้
แค่เริ่มก็จะโกงแล้วพันตำรวจเอกซุกโพยเข้าห้องสอบตุลาการประจำศาลปกครองชั้นต้นกรรมการคุมสอบจับได้คาหนังคาเขาขณะกำลังลอกข้อสอบแล้วก็มีแฮชแท็กเฮ้อถ้าคนนี้ได้เป็นตุลาการจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะเบื้องต้นสุดท้ายพันตำรวจเอกชี้แจงบอกก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีในส่วนของพันตำรวจเอกที่กำลังถูกกล่าวหาว่าจะไปขู่ว่าจะฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับคนที่มาคุมสอบทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ท่านบอกไม่ได้มีการฟ้องร้องแล้วเรื่องนี้ก็มีการเชิญตำรวจมาพูดคุยแล้วแต่เห็นบอกยังไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรนะฮะ